ครับถ้าหากว่าพูดถึงปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำเนี่ยนะผมบอกเลยว่าประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบห่างไกลอ่ะ
อืม
ถ้าขาดแคลนปุ๊บเนี่ยคือลำบากมาก
จริง
นะฮะ
ถือว่ามันก็จะเป็นปัญหาใหญ่มากๆนะคะ
ครับ
ก็อุปโภคบริโภคเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย
อืม
ซึ่งล่าสุดค่ะทางสมาชิกวุฒิสภานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ค่ะ เพื่อติดตามความคืบหน้านะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านหนองกวางหมู่สองตำบลนายางอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำค่ะ ในพื้นที่การเกษตรโดยรอบของฝายหลวงประชารัฐนะคะ ห้วยชำเลีย บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งพร้อมด้วยพลเอกชยุทธสุวรรณมาศนายดุสิตเขมศักดิ์ชัยสมาชิกวุฒิสภาและอาจารย์เพทายประทุมทองผู้อำนวยการโครงการฝ่ายชุมชนลงพื้นที่ไปยังบ้านหนองกวางหมู่สองตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่การเกษตรโดยรอบของฝายหลวงประชารัฐห้วยชำเลี้ยโดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกวางหมู่ที่สอง จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาได้เดินทางไปยังฝายหลวงประชารัฐห้วยชำเลี้ยโดยได้รับฟังความเป็นมาของการสร้างฝายหลวงประชารัฐห้วยชำเลี้ยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยงานราชการในพื้นที่และประชาชน จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาได้ร่วมปลูกต้นยางนาเพื่อความอุดมสมบูรณ์บริเวณรอบฝายอีกด้วย ฝายหลวงประชารัฐห้วยชำเลี้ยเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกคนในชุมชนทั้งชาวบ้านวัดและโรงเรียนที่ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำแห่งนี้ขึ้นมาจึงได้ชื่อว่าฝายหลวงประชารัฐเป็นฝายที่ทำจากโครงสร้างไม้ไผ่และหุ้มหน้าฝายและสันฝายด้วยดินก่อเกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันของประชาชนในพื้นที่บ้านหนองกวางหมู่ที่สองตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งต้องประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำกินและน้ำใช้ในภาคเกษตรกรรมจากการที่พื้นที่เกิดภาวะฝนทิ้งช่วงและได้รับผลกระทบจากภัยแล้งในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้ภาคการเกษตรได้รับความเสียหาย ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นเวลานาน ภาครัฐและประชาชนในพื้นที่ จึงได้ทำฝายหลวงขึ้น ซึ่งเป็นฝายขนาดใหญ่ในที่สูง และเมื่อน้ำล้นฝายให้สร้างฝายหลวงขนาดเล็กลดหลั่นลงมา เป็นระบบน้ำขนน้ำ เมื่อน้ำเต็มฝายจึงผันน้ำเข้าไปเก็บไว้ในแหล่งเก็บน้ำเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น และประชาชนสามารถนำเอาไปใช้ในพื้นที่การเกษตรได้ตลอดเวลา เป็นระบบชลประทานที่ต่อยอดศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำอย่างยั่งยืน และจากการที่ประชาชนในพื้นที่ร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างฝายชะลอน้ำแห่งนี้ขึ้นมา จึงได้ชื่อว่า ฝายหลวงประชารัฐ
หลังจากที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยได้นำเสนอปัญหาให้รัฐบาล รัฐบาลได้ออกกฎแก้ไขนะครับพระราชบัญญัติป่าไม้ พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ เพิ่มกฎหมายใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือพระราชบัญญัติป่าชุมชน และกฎหมายใหม่ขึ้นมาก็คือพระราชบัญญัติคณะจัดที่ทำกินแห่งชาติขึ้นมา อันนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนว่าสามารถให้อยู่กับป่าได้ สามารถให้ทำกินได้ และสามารถทำข้อตกลงหรืออนุญาตนะครับกับหน่วยงานของรัฐ เช่นกรมป่าไม้อธิบดีเนี่ยก็สามารถอนุมัติได้นะครับ เป็นบุคคลหรือเป็นคณะหรือเป็นชุมชนนะครับ อันนี้ก็มีข้อตกลงพี่น้องชุมชนในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่อำเภอพิชัยก็เอาแบบอย่างการทำข้อตกลงร่วมนะครับ ระหว่างชุมชนกับกรมป่าไม้นำมาสร้างฝายสร้างยังไงครับ ใช้งบประมาณของรัฐไหมไม่ไม่รอแล้วครับ งบประมาณของรัฐ เพราะว่าถ้ารอแล้ว สามสิบ ปีที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ประจักษ์แล้วว่าไม่สามารถทำได้และกฎหมายต่างๆ พี่น้องประชาชนก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ที่ผ่านมาเราก็มาเยี่ยมหลายครั้งแล้วนะครับ มาให้คำแนะนำประสานงานส่วนราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ พี่น้องให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ก็ปรากฏว่าปีนี้เรามาแล้วว่าสามารถที่จะช่วยเหลือในภัยแล้งเอลนีโญสามปีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในข้างหน้าเนี่ยพี่น้องประชาชนจะแล้งน้ำไหมก็ปรากฏว่ามาดูด้วยสายตาประจักษ์แล้วว่าน่าจะลดบรรเทานะครับความแห้งแล้งลงได้ในระดับหนึ่ง
การพัฒนาแหล่งน้ำที่นี่จึงประสบปัญหาเพราะกฎหมายไม่เอื้อในการเข้ามาดำเนินการนะครับ หลังจากมีการแก้ไขกฎหมาย โดยท่านทางรัฐสภาออกกฎหมายมานะครับ มีกฎหมายลูกมาก็เข้ามาดำเนินการได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ โดยความร่วมมือของประชารัฐครับ คือฝ่ายประชาชนรวมถึงภาครัฐร่วมกัน โดยมีพี่เลี้ยงผู้มีความรู้เกี่ยวกับการทำฝายมาช่วยแนะนำรวมถึงการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ก็จึงเป็นที่มาของการกำเนิดห้วยชำเลี้ยเกิดขึ้นนะครับ พอเกิดขึ้นมาก็พอสร้างได้ทำได้สำเร็จได้นะครับ มันก็เป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นๆนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะที่ท่านให้ความสำคัญต่อปัญหาในพื้นที่ เพราะปกติแล้วเนี่ยการสร้างฝายหรือการสร้างแหล่งน้ำเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานซึ่ง สร้างใหญ่ๆนะฮะไม่สนใจด้านเล็กๆอย่างนี้อันนี้พอท่านคณะสวมาเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจว่า สิ่งนี้มันสามารถทำได้นะแล้วท่านคณะสวก็ให้ความรู้หลายอย่าง ตั้งแต่รัฐธรรมนูญที่บอกว่าจะทำอะไรต้องให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วม กฎหมายที่เป็นอุปสรรคในการทำเนี่ยก็มีการแก้ไขเราก็เลยเข้าใจว่าต่อไปเนี่ยเราสามารถทำลักษณะแบบนี้ได้อีกหลายๆที่ในอนาคตต่อไปครับ
เราก็จะมีการต่อยอด นะครับฝายชะลอน้ำขนาดเล็กเป็นช่วงช่วงช่วง ก็ประมาณอีกสามร้อยตัว นะครับแล้วก็จะขยายต่อยอดไปให้กับพี่น้องแต่ละหมู่บ้านนะครับที่มีป่าต้นน้ำ นะครับไปป่าต้นน้ำก็เพื่อที่จะเอาชาวบ้านเนี่ยไปช่วยกันระดมไปช่วยกันสอนไปช่วยกันขึ้นโครงสร้างอะไรต่างๆองค์ความรู้ของอาจารย์นะครับก็จะนำไปช่วยกันแล้วก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆครับเพื่อสร้างความชุ่มชื้นนะครับและในเรื่องระบบนิเวศอะไรต่างๆครับ
ท่านอ่ะ ทำงานได้ได้ดีแล้วก็สามารถลงมาได้ขนาดนี้ก็เหมือนมาดูสถานภาพหรือว่าเหตุการณ์จริงๆของชาวบ้านเลยว่าต่อไปท่านจะได้ มาช่วยสนับสนุนหวังหวังว่าท่านจะได้ช่วยสนับสนุนชาวบ้านแล้วก็มาดูว่าชาวบ้านขาดแคลนอะไรจะได้ มีแรงผลักดันในส่วนของที่จะช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปครับ
ก็ดีใจนะครับที่ท่านสว ได้เห็นความสำคัญของชาวบ้านหนองกวางนะครับ ที่มาช่วยผลักดันโครงการต่างๆจนสามารถ เห็นผลจนทุกวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ฝายหลวงประชารัฐห้วยชำเลี้ยเป็นอีกหนึ่งโครงการการสร้างฝายที่คณะสมาชิกวุฒิสภาเห็นว่าเป็นต้นแบบในเรื่องของการที่ชาวบ้านเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือตัวเองโดยร่วมมือกันกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นภาคเอกชนรวมไปถึงภิกษุสามเณรและเยาวชนเพื่อประโยชน์ที่ยั่งยืนของชุมชนเมื่อมีน้ำอุดมสมบูรณ์ป่าสมบูรณ์ประชาชนก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขมีน้ำอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรต่อไป
ก็เป็นเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมนะคะ แล้วก็ลงไปทำจริง เห็นผลจริง
ใช่
แล้วก็มีน้ำนะคะ ให้ประชาชนฝั่งอุตรดิตถ์เนี่ยก็ได้ใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็ทำการเกษตรกันต่อไปด้วย
นะฮะก็ที่เหลือก็คงต้องช่วยกันดูแลเองนะฮะในพื้นที่
ค่ะ
นะฮะ